ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกาแฟกกอกค่ะ วันนี้เรามาทำภารกิจนะคะ แจกข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ให้กับชาวบ้านนะคะ ห้วยแคนนะคะ คุณกี่ก็ขับรถคันด้านหน้านะคะ ขนข้าวจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบห้าชุดนะคะ ขนข้าวจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบห้าชุด ส่วนรถนิวนะคะ ก็จะขนปลาร้านะคะ แล้วก็ขนลูกชิ้นหมูยอนะคะ อันนี้เราทำการเดินแจกนะคะสำหรับชาวบ้านนะคะ ที่มีการกักตัวนะคะ อยู่ตามบ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นพี่ๆมีคุณหมอมีพยาบาลนะคะ แล้วก็มีพี่ๆจิตอาสานะคะ มาช่วยกันนะคะ นี่ชาวบ้านก็จะยืนรอรับแจกแบบนี้นะคะ อยู่ที่หน้าบ้านนะคะ ไม่ให้รวมตัวนะคะ แต่ว่าให้รออยู่ที่บ้านนะคะ เราจะตามแจกตามจุดนะคะจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบห้าหลังคาเรือนนะคะ เราก็จะขับรถตามกันแบบนี้ค่ะ ในรถก็จะมีนิว แล้วก็มีใครคะ
มีเจ้าหมง
มีจุมง มีใครอีกคะ
น้องตังตังสุดหล่อ
น้องตังตังสุดหล่อบาซานนี่นะคะ ก็จะมีชาวบ้านเพิ่นจะยืนรอรับของแจกอย่างนี้นะคะ จะมีข้าวสาร มีปลาร้า มีลูกชิ้น มีหมูยอนะคะ แล้วก็มีนมนะคะ ก็ตัวนี้ก็คือเราเอามานะคะช่วยนะคะ ในเรื่องของการกักตัวด้วยนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นคุณพี่นะคะ อันนี้จะเป็นคุณหมอนะคะ ก็จะมาช่วยกันเดินแจกนะคะ กันอย่างนี้เลยนะคะ ก็ชาวบ้านนะคะอำเภอห้วยยางนะคะ อยู่ที่โคกศรีสุพรรณนะคะ อยู่ที่โคกศรีสุพรรณเราก็จะไปกันอย่างนี้เลยนะคะ ไล่ๆแจกกันไปนะคะ ตามจุดบ้านหลังไหนที่มีการกักตัวอยู่นะคะ ก็จะมีตัวแทนของคนในบ้านนะคะ ออกมารอรับนะคะ กับทางทีมงานของเรานะคะ นี่ก็เป็นข้าวสารอาหารแห้งนะคะเนาะ วันนี้ก็มาเป็นตัวแทนด้วยนะคะ ของทางวัดดอยธรรมเจดีย์ค่ะ ทำวัดเช้ากันแล้วนะคะ ทานข้าวเช้าที่วัดกันเสร็จแล้วนะคะ ก็ออกมาแจกนะคะ ข้าวสารอาหารแห้งนมนะคะ หลากละหลายครอบครัวพอสมควรนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ครอบครัวนะคะ เราก็ใช้รถกันออกมา
นี่ไงเต่า
สามคันค่ะ เอารถออกมาสามคันรถนะคะ ขนของมา ก็มาช่วยๆเดินแจกกันนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็มีการนัดหมายกันไว้เรียบร้อยแล้วว่าให้รอตามจุดที่หน้าบ้านตัวเองเลยนะคะ เนาะ เป็นกิจกรรมจิตอาสาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ครอบครัวกาแฟกกอก แล้วก็หมูยอน้องนิวนะคะ มาร่วมกิจกรรมนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ในการทำจิตอาสานะคะเนาะไม่มากไม่น้อยก็ทำตามกำลังกันไปนะคะ ขอให้ทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ ได้บุญได้กุศลร่วมกันด้วยนะคะ นี่คุณกีก็จะอยู่บนรถหลังนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กาแฟกกอกกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ